สวัสดีจ้า คลิปนี้ Tida Channel พามาเกาะติดสถานการณ์ประกาศฉบับที่ 10 แล้วนะคะ ของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดลพายุระดับ 4 เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้ วันที่ 25 ตุลาคม 2563 พายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดลพายุระดับ 4 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน โดยมีศูนย์กลางอยู่ห่างจากเกาะไหหลำประเทศจีนไปทางใต้ประมาณ 90 กิโลเมตร หรือที่ละติจูด 17.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 108 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนเข้าใกล้ฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันนี้และวันที่ 26 ตุลาคม 2563 หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับมีฝนและมีลมแรงบริเวณจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ช่วงนี้ก็เริ่มมีฝนกันแล้วนะคะ ดูจากที่เพื่อนๆมาคอมเมนต์มารายงานกันสปป.ลาวก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ ส่วนภาคอีสานของไทยจังหวัดที่กรมอุตุเตือนมา ก็ระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ เดี๋ยวกี้จะมาอัปเดตกลุ่มเมฆฝนด้วยเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ให้ทราบในคลิปต่อไปค่ะ และที่สำคัญ บอกแจ้งข่าวไว้ล่วงหน้าแล้วจะหาว่าแอดมินไม่แจ้งไม่บอกนะ พายุจะต่อกันมาอีก 2-3 ลูกเรียงกันมาติดๆนะคะ นี่พายุหรือลูกเสือนะต่อกันติดๆมาแบบนี้นะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังตอนนี้เอาถึงแค่โซเดลต่อด้วยโมลาเบและต่อด้วยโคนี่ค่ะ ลูกต่อไปจะชื่อว่าอย่างไร เดี๋ยว Tida Channel มาอัปเดตให้ฟังก็เคลียร์กันเป็นลูกๆไปนะคะ ให้โซเดลจบก่อนตามด้วยโมลาเบนะ ใครที่จะเตรียมตัวแผน 1 แผน 2 แผน 3 แผน 4 ก็เตรียมตัวได้เลยค่ะ หลังจากนี้ฝนก็ยังคงมีอยู่ เดือนพฤศจิกายนก็คาดว่าจะเข้าอีกหนึ่งลูกนะคะ คลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย